เก็บเอาไว้อย่างดีเลยคนอื่นก็บางทีก็ไม่รู้นะบางทีมันเป็นสิ่งที่เราทำประจำอ่ะ แล้วเราเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยควรที่จะออกมาแบ่งปันออกมาสื่อสารหรือเปล่าแต่สิ่งนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เราเองทำความดีจริงๆแล้วครับเราทุกคนนะครับทำความดีกันทุกวันนะเพียงแต่ว่าเราถูกบังคับด้วยแปดกิจกรรมของไลออนสากลเท่านั้นเองว่ามีทางด้านแปดด้านในกิจกรรมที่เราทำเราก็เลยสรรหา สิ่งที่เราทำแล้วมันเข้า ในแปดกิจกรรมนะเราก็มาประชาสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วครับทุกคนมีความคิด นะครับเมื่อกี้ใครทานผัดไทยบ้างครับยกมือครับ ยกมือครับ น้อยมาก ทานผัดไทยจะน้อยมาก เนาะใครใส่ชูรสใครใส่เอ่อใครใส่น้ำตาลบ้างครับยกมือครับ ใครใส่น้ำปลาบ้างครับ ใครใส่พริกป่นบ้างครับ แต่ละคนใส่ไม่เหมือนกัน รสนิยมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะให้แล้วทุกคนเนี่ยเป็นแบบเราชอบแบบเรามันคงจะลำบากแต่ว่าเราก็รู้นะครับว่าน้ำปลาก็ไม่ดี น้ำตาลก็ไม่ดี พริกป่นก็ไม่ดี แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้เพราะนั่นมันคือรสนิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับสิ่งที่ใครกินยังไงก็ได้อย่างนั้น แต่เรามาเป็นสมาชิกไลออนไม่ไม่ใช่อย่างนั้น เรามาร่วมกันทำกิจกรรมบริการเพราะงั้นการที่เราเองจะทำกิจกรรมบริการได้อย่างดีและยอดเยี่ยม เราจะต้องร่วมกันทำกิจกรรมบริการอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีที่สุด เพราะงั้นมันก็คือสุขภาพของสโมสร เราจะบอกว่าเฮ้ยนายกไปทำกิจกรรมบริการในปีนี้ปีของนายกนายกบริหารได้เลยเต็มที่ไม่งั้นเราจะช่วยและสนับสนุนอย่างเงียบๆเนาะมันไม่ได้ไม่งั้นพวกเราเองจะต้องออกมาร่วมกันคิดแบ่งปันในสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดจึงออกมาเป็นผลงานของสโมสรได้อย่างไร้ที่ติ เนี่ยครับเราลองคิดดูนะครับว่าอะไรดีเรามาแบ่งปันกันในวันประชุมสโมสรในวันประชุมคณะกรรมการบริหารสโมสรแล้วกิจกรรมนั้นนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ดีและสโมสรของเราจะเป็นสโมสรที่เข้มแข็งต่อไป ในปีบริหารที่ผ่านมานะครับมีสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งที่ ทำกิจกรรมได้อย่างยอดเยี่ยม ทำหน้าที่ได้อย่างดีเด่นจนกระทั่งได้รับรางวัลจากสากลท่านนั้นคือท่านไลออนประหยัดอังคณาวิสารครับ เข็มที่ติดหน้าอกนะครับได้รับจากไลออนสากลนะครับและวันนี้ผมจะมอบอีกรางวัลหนึ่งที่มีค่าให้กับท่านนะครับขออนุญาตใช้ระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับ ผู้อาวุโสที่เป็นตัวอย่างนะครับบุคคลแบบนี้ครับควรมั่น มันผูกสัมพันธ์ไมตรีกันมาเยอะๆ ท่านนะครับมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไลออนแล้วก็พยายามแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เราก็ขยันทำกิจกรรมบริการแล้วก็ดูว่าไลออนสากลต้องการอะไร ท่านก็ไป support และพยายามทำให้สโมสรนะฮะทำตามหลักการและแนวทางของไลออน ความสุขของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะ ความทุกข์ของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าปล่อยเต่า มันจะได้อะไร คนข้างนอกมองเข้าไปมันก็จะไม่รู้เลยครับว่าได้อะไร แต่คนที่ไปทำกิจกรรมนะครับได้แล้วก็ได้สัมผัสถึงความประทับใจตรงนั้นนะครับการที่เราเองปล่อย ชีวิตเต่าลงสู่ทะเลแล้วให้เขามีระบบนิเวศวิทยาที่สมบูรณ์แล้วอนาคตนะครับเขาก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะครับ เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ในระบบนิเวศของเขานั่นนะครับเราไปสัมผัสเราจึงมีความสุขเราจึงมีความประทับใจกลับมา และแน่นอนครับเราเป็นสมาชิกไลออน เราเองมีความประทับใจต่างกันทำอย่างไรถึงจะให้ทุกคนนะครับพูดจาภาษาเดียวกันมีความสุขเหมือนกันมีความอิ่มเอมเหมือนกันเราต้องมาร่วมกันประชุมร่วมกันทำกิจกรรมบริการสิ่งนั้นนะครับจะทำให้พวกเราเองสื่อสารไปในทางเดียวกันได้อย่างยอดเยี่ยมและสิ่งที่เราทำส่งผลลัพธ์ให้เรามีกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้อิจฉาสโมสรไลออนกาญจนาภิเษกเล็กๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ใครดู presentation บ้างครับเกี่ยวกับเบาหวาน เมื่อกี้ผมดูแล้วภาพนั้นนะครับมันไม่เบาหวานเลยนะมันหวานมากขึ้นนะเมื่อกี้ lady นั้นรองหนึ่งมองรองหนึ่งก็หวานเยอะเลยนั่นไม่ได้เบาหวานนะเออมันเป็นความสุขนะที่พวกเราได้ออกทำกิจกรรม แต่ถ้าท่านอยากจะเห็นภาพนั้นครับก็ขออนุญาตเจ้าของสโมสรนั่นแหละก็ขอเปิดอีกครั้งรูปนั้นนะเป็นรูปที่ประทับใจเห็นแวบแรกมายังแอบยิ้มอยู่ในใจเลยเออ กิจกรรมบางทีมันก็เติมให้เราเองมีความหวานให้กันนะอย่างเงี้ยครับควรจะทำเยอะๆไม่งั้นก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับสโมสรนี้และคณะกรรมการบริหารสโมสรนี้ที่ทำกิจกรรมมาได้อย่างยาวนานและต่อเนื่อง และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเราลงทำกิจกรรมไปสู่ชุมชน ทำให้เราเห็นความเดือดร้อนความต้องการของ คนในชุมชนนะครับเป็นสิ่งที่เราทำถูกต้องและเดินทางมาได้อย่างถูกทางแล้วก็ขอให้รักษาสิ่งดีงามอย่างนี้ต่อไปครับเพราะฉะนั้นในนามขององค์กรไลออนสากลนะครับอยากขอทำพิธีสิ้นสุดคณะกรรมการบริหารสโมสร ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญคณะกรรมการบริหารสโมสรกาญจนาภิเษกสโมสร วังสนพระนครสโมสรพระรามสองราชมนตรีสโมสรบางบอนสองศูนย์หนึ่งเจ็ดมาต่อหน้าโต๊ะพิธีเลยครับ